ไปาจากทางนี้รถไฟฟ้ายมืุกงสเตชันนะจะออกทางออกสี่สี่แล้วก็เลี้ยวซ้ายเดินไปทางทิศใต้เลี้ยวซ้ายเดินไปทางทิศใต้มัน400เมตรมาถึงแล้วนะเนี่ยยมยุกงรามาแสมโบ คนยี <r> <c oughs> ่ห้ายวนนี่่บ่า่บยแล้วบ่าาแล้วนี่กดเช็คะครับต้องเปิดเปิดเออกระเป๋ามาดูนี่กระเป๋ามาดูออะไรอินเซนซู

ถ่ายรูปเปได้ไมายอนแสงแล้วก็หลังสองด้านหลังไม่ลำบากเลยแต่อี้เหยหยวนหรือว่าสำมือปาเลสนะ่ลองมาตอนตกไปตอนเช้าพอดีตอนเช้าไปสำมือปาเลส Paris, สบายมากยองคงือกุงหลวงวัดลาม,มานี่นดีควันของถุงเชียงโอ้จุดทูบมันนี้ควันของ ที่ไฮไลท์ที่ก็คือเออพระทำจากไม้จันทร์สูงสุดนะสูงมากอยู่ในเออหออะไรสักอย่งอางเดี๋ยวไปอ่านดูนะไปรูปทำจากไม้จันทร์สูงมากเลยใหญ่ที่สุดเลยทีส่สุดเขา <c oughs> บอกว่าห้ามถ่ายรูปเลยนะไม่ตรงเพราะเขาจะรูปไม้ไม

嗯看你，你看看，你这个，我给你看了，有点。这个其实挺方的。 ระฆังรักขังระฆังระฆังระฆังนี่เอากรองกรองของที่ไห thank <laughs> you group. <laughs>

公公。嗯嗯嗯 Thank you. ठीक <t> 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 Oh, okay. tiền quả lúng tiền Thank <laughs> you. Warisan Dawud Warisan Dawud Mungkin dia Mungkin dia มาทำจากไม้ชนดาวุฒิชนดาวเช่นดาวชุ่นเดียวครับชนดาว 重度离天气，停止燃香，请静止。